ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ 9 อย่างนี้ห้ามทำในห้องนอน หากทำอยู่ให้รีบเปลี่ยนซะ อัปมงคล หลับยากซวยทั้งปี ท่านผู้ฟังคะ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า ฮวงจุ้ยนั้นเป็นศาสตร์แห่งความเชื่อของชาวจีน ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วคนจีนก็ใช้ฮวงจุ้ยในการใช้ชีวิตประจำวัน รวมถึงด้านการงาน จนบางท่านใช้หลักของฮวงจุ้ยจนกิจการการงานรุ่งเรือง มั่งคั่งร่ำรวย ซึ่งหลักของฮวงจุ้ยก็มีอยู่มากมายหลายรูปแบบค่ะ และวันนี้ขอยกในส่วนของฮวงจุ้ยภายในห้องนอน มาให้ทุกท่านได้รับฟังและรับทราบ มาติดตามรับฟังว่า 9 อย่างต่อไปนี้ห้ามมีห้ามทำในห้องนอน หากมีให้รีบเอาออกค่ะ 1. อย่าตั้งโต๊ะเครื่องแป้ง หรือตู้เสื้อผ้าที่มีกระจกเอาไว้ปลายเท้า เพราะตามหลักเขาบอกว่าจะสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีเข้าหาตัว 2. อย่าเอาพวกของมีคม เช่น พวกกรรไกร มีด คัตเตอร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีคม ห้ามนำมาไว้ในห้องนอนเด็ดขาดค่ะ เพราะเขาบอกว่าอาจจะพลาดพลั้ง หรือเป็นอันตรายได้ 3. อย่าเอาถ้วยจานหรือข้าวของที่แตกเสียหาย ดูไม่เป็นมงคล เอามาไว้ใต้เตียงค่ะ ตามหลักเขาบอกว่าจะมีผลต่อสุขภาพและร่างกายของตัวเรา 4. อย่าหันหัวเตียงไปทางห้องน้ำ เพราะเขาบอกว่าจะทำให้ดวงของเราตก ทำอะไรก็มักไม่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะ 5. อย่าใช้ผ้าห่มที่มีสีขาวล้วน เพราะถึงจะดูสะอาดสะอ้านก็จริง แต่เขาบอกว่าห่มแล้วจะไม่เป็นสิริมงคล เพราะเหมือนกับผ้าคลุมศพผ้าห่มสีขาว 6. อย่าตั้งทีวีไว้กับเตียงนอนมากเกินไป เพราะเขาบอกว่าจะทำให้เรานอนหลับยากและฝันร้ายอยู่เสมอค่ะ 7. อย่าทำให้ที่นอน หมอน ผ้าห่ม เปียกและชื้น เพราะเขาบอกว่าจะทำให้สุขภาพร่างกายของเราทรุดโทรม ทางที่ดีขอแนะนำว่า ถ้าหากเปียกและชื้น ก็ควรนำไปตากแดดให้แห้งจะดีกว่าค่ะ 8. อย่าปล่อยให้หน้าต่างของห้องนอนของเราเปิดโล่งนะคะ ควรหาผ้าม่านบังมาติดไว้ เพราะเขาบอกว่าถ้าหากลมเข้ามามากเกินไป อาจทำให้เราเสียเงินเสียทอง และเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเราก็จะไม่ค่อยดีค่ะ 9. อย่าเอาต้นไม้ใหญ่มาวางไว้ในห้องนอนเด็ดขาด เพราะเขาบอกว่าจะทำให้หายใจลำบาก แถมเวลาเจ็บป่วยก็จะทำให้ไม่หายป่วยได้ง่ายๆค่ะ และนี่ก็คือหลักฮวงจุ้ยทั้ง 9 ข้อที่เราหยิบยกมาให้ทุกท่านได้รับฟัง นี่เป็นแค่บางส่วน แต่ความเป็นจริงแล้ว หลักฮวงจุ้ยในห้องนอนก็มีอีกมากมายค่ะ ทีนี้มาติดตามรับฟังว่าเราจะมีวิธีการจัดห้องนอนอย่างไร ให้เป็นห้องนอนที่รับทรัพย์ กับ 9 ฮวงจุ้ยห้องนอน จัดให้ดีมีแต่รวย มาติดตามรับฟังค่ะ 1. ให้ห้องนอนและเตียงตั้งอยู่ในทิศที่ดีที่สุด ทิศที่เป็นมงคลคือทิศเหนือกับทิศตะวันออก ส่วนทิศตะวันตกกับทิศใต้ ถือว่าเป็นทิศอัปมงคล ถ้านอนเอาหัวไปทางทิศตะวันตก ก็จะทำให้เจ็บป่วยอายุสั้น เพราะเป็นทิศคนตาย 2. พยายามนอนให้ศีรษะและเท้าขนานไปกับแนวของประตูห้องนอนค่ะ อย่านอนในแนวขวางประตู หรือนอนหันหลังให้กับประตู เพราะจะทำให้ผู้คนรอบด้าน โดยเฉพาะผู้ที่ร่วมงานเกิดความกระด้างกระเดื่อง และไม่เชื่อฟังค่ะ 3. อย่านอนเอาศีรษะหรือเท้า ชี้เล็งไปที่ประตูห้องนอน เพราะการนอนเอาศีรษะหรือเท้าเล็งไปที่ประตูจะทำให้โชคลาภติดขัดหรือหมดไป 4. การนอนติดกับห้องน้ำหรือห้องสุขา จะทำให้คุณมีสุขภาพไม่ดีและเจ็บป่วย และยังทำให้ประสบแต่ปัญหาที่ยุ่งยากอย่างรุนแรงเป็นประจำ ทั้งในด้านธุรกิจการงาน ทั้งนี้เป็นเพราะพลังหยินของห้องน้ำห้องสุขา มีอำนาจเหนือกว่าพลังหยาง และทำลายพลังหยาง ซึ่งมีความสำคัญต่อความสำเร็จของธุรกิจ หรือแม้แต่การนอนให้ปลายเตียงหรือศีรษะ ชี้ไปทางประตูห้องน้ำก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเช่นกันค่ะ เพราะมันจะทำให้คุณตกอยู่ในภาวะที่ยุ่งยากตลอดเวลา และไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ 5. อย่านอนใต้แนวคาน หรือคือที่โผล่ออกมาเป็นเพดาน หรือแนวเหลี่ยมมุมของเสาที่เล็งพุ่งตรงมายังที่นอน เพราะจะทำให้การงานเกิดความผิดพลาด ถูกตำหนิจากผู้ร่วมงาน เกิดการโต้เถียงกันกับผู้ร่วมงาน เจ้านายจะเป็นปรปักษ์กับคุณ และเหนืออื่นใด คุณจะเป็นโรคปวดศีรษะโดยไม่มีสาเหตุค่ะ 6. ที่นอนควรอยู่สูงจากพื้นห้อง ไม่ควรนอนกับพื้นห้องจึงจะเป็นมงคล และห้องนอนควรจัดอยู่บนชั้นบนของบ้าน ไม่ควรอยู่ชั้นล่าง จึงจะมีโชคลาภและความร่ำรวย 7. ห้องนอนสองห้องไม่ควรเปิดประตูตรงกัน เพราะจะทำให้เจ้าของห้องทั้งสองเกิดความขัดแย้งกันได้ค่ะ 8. รูปทรงของห้องนอนควรเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจึงจะเป็นมงคล รูปตัว L จะเป็นอัปมงคลมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าด้านที่ต่อเป็นตัว L นั้นเป็นที่ตั้งของห้องน้ำ 9. การนอนหรือการตั้งเตียงระหว่างประตูห้องนอนกับประตูห้องน้ำจะทำให้โชคลาภสูญหาย เพราะโชคลาภผ่านเข้ามาทางประตู และผ่านเลยออกไปโดยเร็วทางท่อระบายห้องน้ำ ท่านผู้ฟังคะ ห้องนอนเป็นที่ใช้สำหรับการพักผ่อน ดังนั้นภายในห้องนอนก็ควรจัดให้มีความสงบเรียบร้อย เรียบง่าย และช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย เพื่อช่วยสร้างบรรยากาศให้น่านอน เพราะการนอนหลับที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้สุขภาพกายและสุขภาพใจของเราดี นอกจากการจัดห้องนอนให้มีความเหมาะสม อากาศปลอดโปร่งและถ่ายเทได้สะดวกแล้ว การแขวนรูปมงคลในห้องนอน ยังเป็นการเสริมฮวงจุ้ยและพลังงานดีๆ ให้ไหลเวียนเข้ามาภายในห้อง และช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับห้องนอนได้ดีอีกด้วยค่ะ และวันนี้ขอแนะนำ 8 ภาพมงคลที่ควรหามาติดในห้องนอน เพื่อเสริมบารมีเสริมความเฮง 1. รูปภาพภูเขาหรือต้นไม้ การนำรูปภูเขาหรือต้นไม้มาติดบนผนังห้องนอน ถือเป็นตัวเลือกของภาพมงคลที่ดีค่ะ เพราะตามหลักฮวงจุ้ย รูปเหล่านี้เป็นภาพที่แสดงถึงความมั่นคง การติดในห้องนอนก็จะช่วยเสริมให้ห้องนอนสงบร่มเย็น เหมาะแก่การพักผ่อน รวมถึงยังช่วยดูดพลังงานดีๆ เข้ามาหาผู้พักอาศัยอีกด้วยค่ะ 2. ภาพสัตว์ที่เป็นคู่ ภาพสัตว์คู่ถือเป็นภาพมงคลที่ควรติดบนผนังห้องนอน เพราะเป็นภาพที่ช่วยเสริมดวงด้านความรัก เหมาะสำหรับห้องนอนของคู่รักที่อยากให้ความรักมั่นคงและหวานชื่น เช่น ปลาคาร์ฟคู่ มีความหมายถึงการครองคู่กันอย่างมั่นคง และความรักที่ประสบความสำเร็จ นกคู่เปรียบเสมือนผู้ส่งสารจากเทพเจ้าที่จะมามอบความสุขจากการแต่งงาน 3. รูปพระจันทร์ รูปพระจันทร์ถือเป็นพลังงานหยิน ซึ่งหมายถึงการหยุดนิ่ง ดังนั้นการแขวนรูปพระจันทร์ไว้บนผนังห้องนอน จะช่วยให้รู้สึกถึงความสงบ ช่วยเสริมให้ผู้อยู่อาศัยภายในห้องนอนนั้น สามารถนอนหลับได้อย่างเต็มที่ค่ะ 4. ภาพดอกไม้ไฟแบบจีนโบราณ ภาพดอกไม้ไฟแบบจีนโบราณ เป็นภาพที่ช่วยดึงดูดความมั่งคั่ง และการประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ การติดภาพดอกไม้ไฟแบบจีนโบราณภายในห้องนอน จะช่วยให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ 5. ภาพดอกไม้สวนดอกไม้ การเลือกรูปดอกไม้หรือสวนดอกไม้เป็นภาพมงคลติดห้องนอน ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะการติดภาพดอกไม้ หรือภาพทุ่งดอกไม้ในห้องนอน ตามหลักฮวงจุ้ย จะช่วยให้ผู้อาศัยได้รับพลังงานดีๆ นอกจากนี้ภาพดอกไม้ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความอบอุ่น ซึ่งเราขอแนะนำดังนี้ค่ะ ดอกกุหลาบสีชมพูเป็นตัวแทนของความรักที่หวานชื่น และความอ่อนหวาน การใช้ภาพดอกกุหลาบในการตกแต่งห้องนอน ช่วยเสริมเรื่องของความรักได้ ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของความสงบภายในจิตใจ การนำดอกบัวมาติดในห้องนอนเป็นการเปิดรับพลังงานที่ดี ดอกซากุระ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ดอกซากุระเป็นดอกไม้ที่แสดงถึงความสำเร็จและความโชคดีค่ะ 6. ภาพต้นไผ่ อีกหนึ่งภาพมงคลติดผนังห้องนอนตามหลักฮวงจุ้ย คือภาพของต้นไผ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีลำต้นที่แข็งแรง และใบไผ่ที่ดก ซึ่งแสดงถึงความสงบร่มเย็น ความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง และสื่อถึงความซื่อสัตย์ไม่คดโกงด้วย 7. ภาพลูกแพรหรือลูกพีชค่ะ ลูกแพรหรือลูกพีชเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นนิรันดร์ ดังนั้นการติดภาพลูกแพรหรือลูกพีชในห้องนอน จะช่วยในเรื่องของสุขภาพ ทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีอายุยืนยาว และ 8. สัญลักษณ์แห่งความสุข สัญลักษณ์นี้แสดงถึงความรัก โดยส่วนใหญ่แล้ว คนจีนมักใช้อักษรตัวนี้ตกแต่งในวันแต่งงาน และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ